ห้องเรียน ROV
เกมกาก
จารย์ครับผมลืมทำการบ้านคณิตมา
ทำไมแกถึงเป็นคนสับเพ่าขนาดนี้ยอนแกกลับไปทำการบ้านมาและบอกแม่แกทอดไข่ดาวมาให้ครูด้วย
หิว
ครูคะ ฉีลืมทำการบ้านคณิตมาเป็นไรอะเปล่าโอ้ยสบายมากฉีไม่เป็นไรการบ้านคณิตค่อยทำอะไรก็ได้ขอแค่เข้าใจแค่นั้นพอยังไงครูก็ให้หนูเต็มร้อยอยู่แล้ว
ห่วย
เอาละนักเรียนทุกคนเนื่องจากปีที่แล้วเราไม่มีการจับฉลากของขวัญกันเนื่องจากเกิดวิกฤตการณ์โควิดนะทุกคนต้องกลับบ้านไปกักตัว เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมากแต่เริ่มต้นปีใหม่มานี้เราจะทำการจัดกิจกรรมจับฉลากของขวัญเอาเริ่มที่คนแรกลำดับที่หนึ่งเพนจับฉลาก เอาละเธอได้ของใครเหรอเพน
เดี๋ยวผมได้ของยอนครับ
เอาละยอนไหนล่ะของขวัญของเธอ
นี่เลยเพนเพื่อนรักกำปั้นห่อของขวัญนี่คุณจะกระแทกคนที่หน้ามึงไงล่ะเพื่อน
มึงโคตรน่าเกลียดเลยยอน เอาละต่อไปตายอนจับฉลากฉลากที่จับได้คือฉี เฮ้ยไหนของขวัญของเธอเลยฉี นี่ค่ะ ซาลาเปา
เดี๋ยวนะนี่มันซาลาเปาครึ่งลูกเลยเฮ้ยครึ่งลูกหายไปไหน
โอ้เฮ้ยเป็นของขวัญที่ดีจริงๆคุณเลยอยากจับได้จริงๆฉีเอ้ยเนี่ย
คุย
เอาละต่อไปตาเธอเลยนะฉีจับเลยจ้าหนูได้ของบัตเตอร์ไฟค่ะ ของขวัญของเธอคืออะไรเหรอน้องเนยนี่เลยค่ะชุดเครื่องแต่งหน้าครบเซตนี่เนยสั่งมาจากกล่องสุ่มพิมพ์ริพายเลยนะคะเลิศ ต่อไปตาเธอแล้วเนย หนูจับได้ของ ซูก้าค่ะของขวัญของเธอคืออะไรเหรอซูก้า นี่เลยครับเป็นไม้ไผ่เนื้อดีผมสั่งมาจากเกรดพรีเมียมเลยนะมาจากประเทศจีนเลยนะสุดยอดใช้ทำอะไรได้หลายอย่าง
เอามาแปรรูปเป็นของใช้เหรอ
ทำบ้องกันชา ต่อไปตาเธอจับแล้วซูก้า ผมจับได้ของ โจ๊กเกอร์ครับ สุดยอดไปเลยซูก้าของเราที่บอกแล้วเด็ดจัดนี่เลยหัวพ่อแบทแมน <laughs> คุณไม่ขุดไปเองจากสุสานเลยนะเพื่อนโคตรของสะสมเลยเพื่อนเอ้ย
ไม่นะพ่อ
แล้วเราต้องเอาหัวพ่อมันไม่ทำอะไรเหรอวะเพื่อนเอ้ยอ่ะต่อไปตาเธอเลยโจ๊กเกอร์จับฉลากเลย ผมจับได้ของแบทแมนซะแล้วสิ
ดีเลยโจ๊กเกอร์ กูเตรียมสิ่งนี้ไว้ให้มึงโดยเฉพาะ ปืนนี่ไง <laughs> มึงเอาไปใช้ในยามคับขันนะปืนนี่เป็นปืนมือสองเจ้าของคนเก่าไม่รู้หายไปไหนอย่าลืมใช้งานมันดีๆนะเพื่อนยาก
คือว่ามันแปลกๆนะแบท
โอเคต่อไปตาผมสินะ ชึบ ผมจับได้ของคิวเลน
โอ้โหนี่เลยเพื่อนย่าของขวัญของฉันที่มอบให้นาย
นี่มันกล่องเปล่านี่
มันหายตัวอยู่ยังไงล่ะเพื่อนโคตรตอแหลเลยมึงเนี่ยโอเคต่อไปตาผมเนาะ ผมจับได้ของ ทูเลนอ๋อของขวัญแล้วเหรอ นี่เลยโปสเตอร์แบล็คพิงค์ได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะคือเราต้องไปดูคอนเสิร์ตที่เกาหลีนั่งจากไทยไปเกาหลีเลยนะแล้วเราต้องไปนั่งดูคอนเสิร์ตจนจบแล้วมีลิซ่าโรเซ่เจนนี่จีซูโอ้บอกเลยว่าสุดยอดเป็นอะไรที่ตื้นตันใจมากเรายกของขวัญนี้ให้นายเลยนะควรจะภูมิใจนะเพื่อน
เฮ้ย มาแบ่งครูด้วยดิ
โอเคต่อไปตาผมจับเนาะ
ควยอะไรเตอร์เหี้ย แล้วไงวะ
นี่กูเตรียมมานี่ให้เลยกางเกงในลายคิตตี้กูมอบให้เลยทุเรนเหมาะสมคนอย่างมึงดี
ไม่ได้อยากได้โว้ย ชิควยเหี้ย
นึกว่าจะเจ๋งแน่
พวกเธอสองตัวออกไปตีกันข้างนอกนะ
โอเคต่อไปตาผมเนาะ ผมได้ของลิปโป้
แล้วของขวัญเธอละลิปโป้ อ๋อผมเก็บไว้ที่ห้องเลยครับพอดีผมกะจะให้ม้าเพื่อนน่ะมันค่อนข้างที่จะ ขนลำบาก
อ้าวแล้วทำไมเธอไม่จูงมาให้เพื่อนเลยอ่ะถึงตัวจะใหญ่แต่เธอก็สามารถจูงมาได้นี่
พูดอะไรบ้าๆไอ้ของแบบนี้มันมาจูงประเจิดประเจ้อได้ที่ไหนเดี๋ยวพวกหมาตามมันก็มาตามจับอัวหรอกโด
กูว่าคนละม้าแล้วนะลิปโป้เอ้ย
ครูครับผมเจอแตงกวาหมดอายุการใช้งานในห้องน้ำผู้หญิงครับ
แล้วมึงเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำผู้หญิงวะยอน